สังกะสีนะมันบ่พอสี่แผ่นเนาะ
แม่นอ้าย
กับ
สี่แผ่น
สี่
โอ้หลายแท้
สี่แผ่น
แล้วก็ผ้ากระจาดอีกจักแผ่นน่ะ
ประมาณช่องเพนนี่แหละ
ผ้า
สอง
อ้าย
กระจาดสองแผ่น
แผ่น เอ้าเบาลิสิบอกไปนี่เนาะก็พังเบิ่งมืออื่นเด้อว่าพื้นสังกะสีกับผ้ากระจาด เพราะว่าเอาไปเบิ่งแล้วเนาะมันบางฮะยังบ่ได้เอามาและบางห้านหนึงน่ะเอามาแล้วแต่มันมีแต่ตัวยาว
อืม
อะเด้
เหนื่อย
แต่ว่าเพิ่นเว้าให้รอเบิ่งก่อนเพิ่นว่าน่ะ แต่ว่าห้านหนึงน่ะเอามาแต่ว่ามันมีแต่ตัวยาวๆหั่นนะคันสิเอาออกมาตัดทิ่มมันก็เสียดาย
แม่นอ้าย
แม่นเสี
เนาะ
ซื้อแพงนะเด้เนาะ
ยดาย
แม่นพอเฮาซื้อมาได้ซื้อมาแพงน่ะ แล้วมันเสียดายเด้
อ๋อ
เนาะ
เลยเลย
แม่นแม่น ก็
ให้ฟังเบิ่งก่อน
แม่นก็มีแต่ว่ารอเบิ่งก่อนพังเบิ่งก่อนแล้วค่อยรื้อออก เนาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC พ่อน้อยเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องแฝดน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ก็ พ่อน้องแฝดก็ได้เดินทางมาบ้านนาน้อยพี่แหละพี่น้องเนาะก็เมืองอาจสะพรพี่น้องเลยเนาะ ก็กับ ทีมงานนี่แหละพี่น้องเนาะกับเบาลี่แล้วก็บ่าวบอสพี่น้องเนาะเราเดินทางกันมามื้อนี้ก็ได้พี่น้องเนาะ กับ น้องสายลาของเบาลี่ผู้หนึงพี่น้องเนาะเอามามื้อนี้ก็สี่คนพี่น้องเอ้ย ก็คือจังไรล่ะพี่น้องเรื่องสังกะสงกะสีนี่ก็ยังบ่พอเนาะพี่น้องทางอ้ายเพิ่นสิได้ ม้างบ่มื้อนี้พี่น้องเนาะหรือว่าจังใด ก็ซั่นก็สิบ่พาวให้ม้างแหล้วพี่น้องเนาะจังใดหรือว่าม้างบ่หรือว่าจังใดก็อยากให้แนะนำพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสิห้ามดอกพี่น้อง ก็รอสังกะสีมาให้ก่อนพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่พอประมาณ4แผ่นว่าซั่นพี่น้องเนาะ บางทีมื้ออื่นอาจขึ้นมาก็บางทีก็ทางทีมงานก็สิซื้อขึ้นมาแต่พุ่นเพราะว่าอยู่พี่ก็ สังกะสีมันบ่มีพี่น้องเนาะ10 7ฟุตนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ได้ยินเพิ่นว่าน่าจะเป็นมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อนี่เพิ่นสิเอามาว่าซั่นซะทางอันฮ้านเวียดนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นมาขายก็ได้ ก็ ต้องรอพังเบิ่งถ้าขึ้นมาก็ต้องซื้อมาแต่ทางเซโนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคพี่น้องไปเข้าไปรับชมนำกันเลยพี่น้องเรื่องราวเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะไป นี่เด้พี่น้องเนาะ โอ้คุณเนี่ย
เอ้าอีช้างอันนี้ไก่ปะนี่
เป็ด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 
เป็ดเนาะ
แม่น
เอ้าสบายดี
สบายดีสบายดี
เบาลิว่าไก่ได้ แสดงว่าเบาลิเบิ่งผิด
เป็นจังไดผู้เหลือบมามา สุดยอดเนาะ
ไป
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวห้องเขาเข้าไป
แม่นไปไปพี่
ตามมาพี่น้อง
เอ้าสบายดีบ่บอส
โดยสบายดี
โอ
โอ้บ่บอสคือ้ส่งขาดแท้นี่
ส่งแต่งเนาะ
โอ
โอ้นี่บ่อันขากล้องเจ้าน่ะ
้
โอ้แม่นแล้ว
เทแล้วเนาะนี่
มันแม่นเพทอดหัวออกก็ได้สบายพี่น้อง
โอ้สำกระสือเนาะนี่
บาดเด้อ
เพราะว่าเอากาวจอดมันบ่อยู่นะพี่น้อง
ซ้ำ
นี่แหละ
นี่เด้
ทอดคอก็ได้
ซ้ำกระสือ
แม่น
โดย
ขากล้องบ่บด
โอ้จริงๆแล้วตอนนี้นะ
เอา
โอ
ส้บายดีก่อน
สบายดีสบายดี
โดยสบายดี
โดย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 สบายดี
สบายดีช่อง
เอ้า
สบายดี
ไอโอลิเด้อ
เอาเป็นว่าขึ้นไปสัมภาษณ์เพิ่นเลยเนาะ
เป็นลึกๆลักๆ
แม่น
สบายดี
เนาะน้องชายข่อยเนาะ
โดยขึ้นมาขึ้นมาพี่น้องมาบ่วัดขึ้นก่อน
ธรรมดา
ไปเดี๋ยวเชิญขึ้นก่อน
ขึ้นไปยังค่อย
สบายดี
เอาเบิ่งงานทางล่างเจ้ามาเบิ่งงาน
ยัง
เบิ่งงานบ่
บ่
แม่นค่อยมา
ตั้งช่อง YouTube บ่
แม่นแม่นแม่น
โอ
ชื่อช่อง้บ้านคิดในใจไว้แล้ว
เดี๋ยว โดยเก็บไว้ก่อนเนาะ
เก็บไว้อยู่ในใจก่อน
เอา
ใจเสมอฮู้บ่
เดี๋ยวไอ้ขออนุญาตขึ้นไป
แม่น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 
สอบถามสาวรจนา
น่าย่าง
แม
เพิ่นก่อนเด้อ่
นไปขึ้นไปเบิ่งก่อน
แม่นไอ้ แพทย์เฮาก็สิขึ้นนะครับจัดให้คัก
จับ
โดยโดยโดย
บันไดให้เด้อ
แม่นแม่นเฮาเป็นทีมงานมาดูแลความปลอดภัย
มาขึ้นมาที่งานเฮา โอ้ยทีมงานเฮาก็บ่ธรรมดา
โอเคพี่น้องเนาะ
อ้าวพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงสาวรจนาสาวไทยอีกคือเก่าคือเดิม
โดย
อ่ะสบายดีเอ้ย
โดยสบายดี
สบายดี
เทื่อนึงเนาะ
แม่น
อ้าวแต่ขี้ไล่กระโตเลยเด้คนน้อยเนาะ
แม่นโอ้
โอ้ติดตัว
ที่ไล่กับตัวในความหมายไปได้นี่
เป็นตาฮักตาชัง
แม่น
ความหมายของเด็กน้อย
โดย
เด็กน้อยนี่เพิ่นบ่ให้เว้าว่างามเด้
โดย แม่น
เพิ่นย้านอัน
แม่นจัน
ผิดแนวอื่นเนาะ
ผิดแนวอื่น
โดยโดยว่าออกบ่ได้
ไปได้อ้ายเพิ่นไปใส่ละ
ไปเล่นเมื่อวานนั่นแหละพักเมื่อยก่อนเรา
สาวเมื่อยบ่
อืม
ทางด้านอ้ายบ่าว
ตอนเย็นพุ่นเลย
สรุปแล้วสังกะสีนะมันบ่พอ4แผ่นเนาะ
แม่นอ้าย
กับ
สี่แผ่น
4
โอ้หลายแท้
สี่แผ่น
แล้วก็ผ้ากระจาดอีกจักแผ่นน่ะ
ประมาณช่องเพลนี่แหละ
ผ้า
2
อ้าย
กระจาดสองแผ่น
แผ่น เอ้าเบาลิสิบอกไปนี่เนาะก็พังเบิ่งมืออื่นเด้อว่าพื้นสังกะสีกับผ้ากระจาด เพราะว่าเอาไปเบิ่งแล้วเนาะมันบางฮะยังบ่ได้เอามาและบางห้านนึงน่ะเอามาแล้วแต่มันมีแต่ตัวยาว
อืม
อะเด้
เหนื่อย
แต่ว่าเพิ่นเว้าให้รอเบิ่งก่อนเพิ่นว่าน่ะ แต่ว่าห้านนึงน่ะเอามาแต่ว่ามันมีแต่ตัวยาวๆหั่นนะคันสิเอาออกมาตัดทิ่มมันก็เสียดาย
แม่นเ
เนาะ
อ้าย
ซื้อแพงแล้วเด้เนาะ
สียดาย
แม่นพอเฮาซื้อมาได้ซื้อมาแพงเลย แล้วมันเสียดายเด้
อ๋อ
เนาะ
เลยเลย
แม่นแม่น ก็
ให้ฟังเบิ่งก่อน
แม่นก็มีแต่ว่ารอเบิ่งก่อนพังเบิ่งก่อนแล้วค่อยรื้อออก เนาะ
แม่น
เดี๋ยวว่าถ้าทีมงาน
สิลื้อออกบ่นี่หรือว่าเรา
บ่ยังบ่ลือแล้วอ้ายเอ้ยย่านฝนตกห่ำ
แม่นอย่าเผารื้อ แม่น
เอาพื้นลบพื้นหยังกะเบิ่งก่อนคันนั้นบ่พอกะ รอเบิ่งมื้ออื่นนั่นแหละเนาะว่าจังไดสิได้จังใดกับพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
ว่าสิได้นั่นเพราะว่าเฮาได้ต่อกับทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแล้ว เนาะติดต่อกับทาง
โดย
เพิ่นก็รับปากว่าสิช่วยอยู่เพิ่นว่า ส่วนที่มันบ่พอ
อ๋อ โดย
ให้มันพอดีเพิ่นก็เทินได้ช่วยแล้วเพิ่นว่าเนาะถ้าเพิ่นช่วยมาเฮาก็ได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
แม่นก็สิช่วยให้แล้วเนาะ ช่วยพอ
ว่าซั่นซะ
ก็เหลือบ่หลวงบ่หลายว่าซั่นซะเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาได้ปรึกษาเพิ่นแล้วและอีกอย่างก็แถวนี้มันบ่มีสังกะสีเฮาต้องได้ซื้ออยู่เซโน
โดย
นะ
โดย
สังกะสีน่ะ
แม่น
เซโนมันก็60กิโลแล้ว เนาะ
โดยโดย
จังได๋ข้าวน้ำชามป่านะ
โดย
ยังอยู่บ่
ยังอ้ายเอ้ย
อ๋อ
พอยังอยู่เนาะ
ยังพอได้กินอยู่อ้าย
แผ่นหาบได้บ่ผู้เบอร์ 16น้ำนะ
โดย พอได้อยู่
บ่ได้เล็กน้อยบ่
แม่นได้อยู่
แห้งอีหลี
ได้เลย
ไปละลงละ
ที่หาโยมนี่บ่
สี่ห้าโยก
เอา
ไปเอา
โอ้เหมาละสต็อปอีกก่อน
อุ้มอ่อน
บ่อุ้มเอาก็นะก็คือว่าแหละเนาะพี่น้อง
โดย
คือว่าเลย
ติดขัดเนาะ
แม่นทางด้าน
ลูกเพิ่นให้
ลูกเราแอบไปแหละ
แม่นโอ้โหเพิ่นนอนหมอน
ก็
อืม
บ่พอจนได้เนาะสังกะสี สุดท้ายมา
แม่น
ประเมินผิดเนาะ
ประเมินผิดพลาด
อะไรผิดพลาด
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยความผิดพลาดมันก็เป็นบทเรียน เทื่อหน้าเทื่อในเฮาก็สิ
เคย เจ้าเคยอันพังบ่เพลงสมานุชาร้องนะ
คนเราผิดพลาดได้หนาบ่
แม
เอ่
น
เออ
อว่าบดนี่พังเพลงรุ่นเจ้าของอีหลีเนาะ
<laughs>
แต่บ่แม่นอันนั้น
ลำบากใจบ่สังกะสีบ่พอ
บ่ละอ้ายพอได้นี่แหละ
อ๋อบ่เป็นหยังเนาะ
ได้
บ่เป็นหยังบ่ได้
ได้
อันนี้
ลำบากใจ
ก็ให้สบายใจได้เลย ว่าสังกะสีบ่พอก็บ่เป็นหยัง เพราะฉันเนี่ยใดก็พลก็บ่ห้ำอยู่แล้วเฮาก็นอนว่างมันพอ
แม่น แม่
โดย
น
เอาหยอกพี่น้องเนาะแนวใดก็ทีมงานเฮาสิเก็บกันใช้ให้ละบ่พอบ่พอเท่าใดก็สมมุติว่าบ่พออีหลี
โดย
โดย
หรือว่าให้พ่อแพทย์เอาลักเงินเมียบ่
<laughs>
บ่ว่าดอกเนาะตุ
บ่ว่าดอกให้รักกันเมียบ่เดี๋ยวนี้
ขายใกล้ขายกาก็พอแล้วเนาะ
ใกล้ แม่น
อะ
<laughs>
เนาะ
เจ้าได้กินข้าวอยู่บ่วันนี้คือบ่เห็นกินข้าว
กินแหละอ้ายกินน้ำปลาแห้งนั่นแหละ
กินกับปลาแห้ง
กินกับปลาแห้ง
ป่าหยังอะน่ะ
ปลานี่อ้ายชื่อมาให้มันนั่นนะ
โอ้ตั้งแต่คราวนั้นพุทธ
ยังบ่ได้มืด
อืมยังบ่ทัน
โอ้ยอมกินอีหลีประหยัดกินเนาะ
แม่นเราคนประหยัดกินได้
เด้อ เจ้าบ่ให้ผัวกินน้ำเลยบ่
ให้ทั้งมวลน่ะอ้ายเอ้ยปั่นกันกินนี่แหละทางลูก
โน
ปั่นกันกินโลดแนวใดก็ลางเทื่อ
ทางผัวเฮากัน
พ่อใหญ่แซมเพิ่นฝากมาซื้อให้อีกเนาะ
เด้อ
โดย
เฮ็ดแห้งไว้อีกเนาะถ้า
แม่นอ้าย
เอาไว้ได้ล่ะเอ้ยนั่นน่ะ
เพิ่นเอาให้นะถ้าเพิ่นบ่ให้แล้วก็แล้วไป
มันจะลิ้นได้
โดย
โดย
กะ
บ่าวอู
FC ฝั่งไทยนี่คอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เห็นใจชาวรจนาเพิ่นดีใจนำแล้วซุมื้อนี่
โดย
เนาะ
แม่น
ที่เห็นชาวจนานี่ได้รับความช่วยเหลือ
ดีใจเนาะ
เพิ่นก็ดีใจนำ
แม่น
โดย
เนาะ
แม่นแม่น
เป็นได้ไผจะหุ่งดีอยู่บ่น่ะ
หุ่งได้อ้ายเอ้ย
หุ่งอยู่เนาะ
หุ่งมากมากบ่
บ่ได้หุ่งมากมากปานใดละอ้ายเอ้ย
<laughs>
อีกอย่างก็อัน เพิ่นบอกว่าอันถ้าบ่มีบาโอริเนาะแล้วก็ทีมงานเนาะเข้ามานี่คือสิบ่ได้รับการช่วยเหลือเพียงนี้
โดย อ๋อโดย
และเฮาก็ได้เข้ามาจนผู้ใหญ่เพิ่นได้เบิ่งเห็นพุ่นละเนาะ
โดย
โดยถือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีนี่เพิ่นก็ใจร้อยแล้วก็ไว้ใจทางเบาอีหลีทางทีมงานนี่แล้วให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นนำสังกะสีอิหยังมาให้นะ เขาก็เฮ็ดจนดีที่สุดแล้วสุดท้ายมาก็ยังผิดพลาดบ่พอคือเก่า
สุดยอดเลยว่าโอประเมินผิดพลาด
โดย
โดยอันนี้บ่ได้แม่นว่าเบาโอประเมินเด้ฮะเบาโอบ่ได้ฮู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ใดก็เลยให้อ้ายเพิ่นผู้ว่าเพิ่นเป็นช่างประเมิน
ตลอดเลย
แต่ว่าประเมินผิดคือกันเพราะว่าสังกะสีมันความกว้างน่ะมันต่างกันเพิ่นว่า
อ๋อ
แม่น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 
โดย
เพราะว่าอันเฮาก็บ่ฮู้มาก่อนว่าสังกะสีมันมีตัวกว้างตัวห้อม เด้เพราะว่าสังกะสีรุ่นเก่าน่ะมันสิกว้างเนาะ
บ่ คนบ่แม่นช่างเด้
โดยบ่แม่นสร้างบ่ได้เนาะ
เด้อ
แม่นสร้างหรือสร้างเฮ็ด
คันคนหมู่นะแฮงบ่ช่างอะนะหาก็เกิดเนาะ
คนบ่จักที่จักดีได้น่ะพี่น้องเอ้ย
ดอกแล้วก็ปูก็ยังบ่จำเนาะ
บ่ถึก
เติบครับ
อ่ะก็บ่
หลาน
ครับ
เป็นหยัง
บ่เพิ่นมาเฮ็ดซอยได้เอาเรียบร้อยเพิ่นกินอยู่บ่
แม่นเอาอ้าย
เงินได้จ้างเพิ่นบ่ล่ะ
บางเทื่อก็เงิน จ้าง มื้อนี้ก็ให้ชาวพันเมื่อวานก่อนนี่ชาวพันเอ็มร้อยช่องขวด
20,000 กีบ
โอ
สุดยอดอห้ลีเนาะ
น้ำใจเด้
น้ำใจ
น้ำใจ
แม่น
ต่างคนต่างมีน้ำใจต่อกันว่าซั่นซะพี่น้อง
เลย
เฮาก็บ่
เนาะ
แม่น
มีเงิน อ้ายมาช่วยนั่นแหละประหยัดใช้ในเฮาก็ได้
อืม
เนาะก็ช่วยๆกันไป
โดยร่วมด้วยช่วยกัน
เนาะ
พี่น้องเลยเนาะ
ถือว่าสุดยอดเลยได้เนาะ
สุดยอดอหลี
เก่งเลย
คนน้อยให้บ่นะ
แม่นคนน้อยให้
บิดคิง
อ๋อ
อ่า
ตุ้มคักเพิ่นบ่ฮ้อนบ่คนน้อย
บ่ได้อ้าย
บ่ฮ้อนเนาะ
มันเว้าบ่ได้เนาะ
เราบ่ฮู้จักร้อนบ่ฮู้จักหนาวดอกอันนี้
แม่น
โดย
มันบ่จังฮ้อนจังหนาวเพราะว่าหนังเนี่ยเขา
ไผตั้งน้ำให้เจ้าอาบแต่ละมื้อน่ะ
ไปอาบอยู่พุ่นได้อ้ายเอ้ย
เจ้าไปอาบเองลูกเด้
แม่น ลูกก็ถือไปนำ
ถือลูก
ให้ผู้นี้แหละ
อืม
ให้ผู้นี้อุ้มเอาเฮาอาบแล้วก็ผู้นี้ต่อ
โอ้นี่เป็นภาษาลาวเทิงโดยแท้เด้อพี่น้องเนาะ
ถือเอานะ
แม่น
อ๋อ
ถือลูก
อุ้มเนาะถ้าเป็นภาษาท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะ
เด้อ
อุ้มลูก
โดย
ออกคำสื่อและภาษาต่างกันแต่ว่าพอพังเข้าใจ
แม่น
แต่ละมื้อนี่ไผเป็นผู้ดังไผนึ่งข้าว
เฮานี่แหละบางเทื่อก็ผัวนี่เฮานี่ผัดกันนี่แหละ
พัดกัน
พัดกัน
อ๋อ
แม่น
บัดผู้นี้เด้บ่าวพัดนี่เด้เพิ่นเป็นแล้วบ่
เป็นทั้งมวลเราก็ได้
เป็นทั้งมวล
เป็นทั้งมวลคือเป็นหมดบ่
เป็น
บ่
บ่ได้เป็นปานใดนะ
เก่งทั้งมวลเจ้านี่นี่นะเว้าแบบนี้นะ
เว้าเลย
เก่งทั้งมวลน่ะเป็นทำนองไหน
ให้น้องเพิ่นลงนั่นล่ะเด้อ
อ้าว
ตกได้ละ
เก่งอีหลีนี่นะประมาณนี้
อ๋อทำนองนี้
เล็กตัดอีหยังก็ใช้ได้งานอหลีเนาะที่เบาอหลีอันชื่อมาให้นะ
แม่น
ใช่ได้ดี
คือว่าเบาอหลีก็รอบคอบพอสมควรได้นี่เนาะ
สุดยอดจริง
แต่ว่ายังรอบคอบบ่พอที่จะเฮ็ดให้จังกะสีพอ
อ๋อ โน่
ถือว่าสุดยอดเนาะ
ๆคนเฮามันก็ผิดพลาดกันได้ล่ะบ่ลิก็ธรรมดา
คนเราผิดพลาดในนาติ
แม่น
เว้าตลกอยู่หั่นพอแพทย์นะพี่น้องเอ้ยออกมาน้ำมือมือเดียวเว้าตลกจนหัว โหดอีหลีพอแพทย์
โหดจริง
แม่นเว้าแท้อ้นบ่ได้
โน่ โน่
ลูกเจ้าได้ค่อนเดือนแล้วบ่ดิ
ยังนะอ้าย10ปลายวันนี่แหละ
ยังแต่ว่าเราเริ่มผมยาว
ๆ 10 ปลายวัน
แต่เริ่มเกลี้ยงแล้วเนาะ
โอ
เริ่มผมยาวแล้ว
้
เจ้ามีหลานพาแพทย์บ่ได้ก็เห็นพระเจ้าอุ้มเนาะ
แม่นมีลานพัก
อ
อ๋อมือหืน้ามืออื่นหรือว่าตอนจังหน่อยนี่ลงไปถ่ายเอาแม่หลานพาแพทย์ได้นี่
ม
ป้านางรจนามีหลานลูกพาแพทย์
แม่น
บ่บอสหัวอยู่หั่นเนาะเว้าโอลิเว้าหยัง
โดย
หรือว่าเบาลิเป็นคนตลกบ่
บ่ซีลงซีเรียสจักดิ
แม่นจังซั่นเนาะ
โดย
เป็นไดอัน ได้สังกะสีใหม่เฮือนใหม่นี่รู้สึกจังไดเอื้อย
รู้สึกดีใจเลยอ้ายเอ้ย
ดีใจหลายบ่
แม่น
เบาลิคิดอยากอันนั้นถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมานี่เบาลิคิดอยากซื้อเบาะนอนให้เด็กน้อย คือตอนลูกเบาลิยังน้อยนะ
อืมอยากจะซื้ออันมุ้งอันกวบพร้อมบ่
เบาลิ แม่น
มันยุงครบเนาะ
แม่นให้เด็กน้อยเด้
เบาะเด็กน้อยก็ประมาณ 2-3 แสนเนาะ400-500เนาะ
แม่น
เนาะ
แล้วก็มุ้งกวบอีกประมาณ
ประมาณ
2-3 แสนประมาณ1,100น่าจะพอทั้งมุ้งกวบทั้งหยัง พี่น้องเอ้ยถ้ามี
แม่น
FC ผู้ใจบุญคือเห็นเด็กน้อยอะนะ
โดย
ก็เว้าประมาณนี้เนาะ
โดย
มุ้งอันมุ้งเบาลิผัด มุ้งน้อยตัวกวบลูกเบาลินะผัดให้น้องให้หลานไปกวบแล้ว
อืม
ก็เลยบ่มีใครจะเอามาให้กับพี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดย
แต่อีโตนอยู่ดอกเนาะ
โดยโดยโดย
กลางคืนนี่เข้ามุ้งอยู่ไสนี่นุ่งบ่ได้คบเพิ่นบ่คนน้อยนี่
เอาออกไม่นี่แหละมันเราให้ก็ได้
ออกมาอยู่นอกนี้
บางเทื่อก็ยืนนี่แหละยืนอุ้มเรานี่แหละ
เจ้าเคยฝันอยู่ว่าฝันแบบประหลาดอยู่บ่
อืม
บ่เคยฝันประหลาดบ่ อ๋อ
เฮือนเพิ่นกับลูกเจ้าบ่ล่มบ่ปองใหญ่แบบนี้เอ้ย
ล่มทะม่วนอ้ายเอ้ย บางเทื่อก็ตกปองนะนี่
ต้องเอาสาดใหญ่มาปูจนเต็มไว้ปกติเนาะ
อืม
ป้อง
มันผัดลมบ่ขึ้นเด้เนาะ ลมบ่ขึ้นหรือว่าเฮาปัดเฮือนก็ปัดยากเด้ปูสา
โดยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องทางเข้าเฮือนไผก็ได้
โดยโดยโดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
บ่บอดลองลมมึงเนาะ
ล่มขาหักเลยแล้วบอกว่า เด้อพี่น้อง
แนมรถเนี่ยได้ล่ะเอ้ย ย่างเมื่อมันบ่ได้ม่วนไหน นี่แหละชาวรถแต่นาเฮามื้อนี้เฮาก็มาบอกเพิ่นไว้พี่น้องเนาะ
สรุปแล้วก็คือเพิ่นบ่ได้ม้างเนาะ
โดยมีแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกมาแล้วเพิ่นก็สิเพราะว่าเพิ่นสิให้ทั้งผากระจาดเลยหั่นนะ
แม่น โดยก็คือมื้ออื่นีเนาะ
ถ้าม
โดยพังเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นเว้านะ
พังเบิ่งมื้ออื่น
เพิ่นก็ปากว่าพังเบิ่งมื้ออื่นเด้อเพิ่นว่า
โดยกับมื้ออื่นเช้านี่สิให้เราลื้อเลยบ่นี่เนาะ
เบิ่งก่อน
ต้องรอเฮามาก่อนเนาะ
ถ้าเจ้าบ่ได้มีอัน โทรศัพท์เนาะ
บ่ได้อ้าย
มีแต่ว่าสิไปเอาเบอร์อันลูกหลานเจ้าไว้
อ๋อ
มื้อใดสมมุติว่ามันได้เฮาก็สิบอกว่าเออลื้อโลดลื้อโลดหั้นนะ
ลื้อรถลื้อรถ
พากเบอร์เขานำเข้าก็ได้อ้าย
เนาะ โดยสิให้พ่อแพทย์ไปขอดอก
อ๋อโดยโดย
พ่อแพทย์แล้วมักขอเบอร์ อันหลานเจ้า เนาะ
<laughs> บ่ออกเลยบ่พอแพทย์
โอ้โหบ่ออกเลยพ่อแพทย์
แปลว่าอ้ายเพิ่นมุ้งนี่เพิ่นก็ยอมรับว่าเพิ่นมุ้งเป็นเด้นี่
มุงไวเนาะเฮ็ดกับ
แม่น
แม่น
หลานสองคนแป๊บเดียวให้น้องชายหล่าไปยื่นน้อยเดียวเนาะ
โดยเพราะ
แม่น
พอแพทย์ก็ยื่นแผ่นเดียววะ
ถ้าให้บ่าวบอสมุ้งนี่บ่าวโอลิเห็นผลงานของบ่าวบอสเทื่อนึง
โดย
พี่น้องเอ้ย
โดย
จืดบ่
แบบว่าช่ำแขวเล็กเลื่อยความเลื่อมของจังซี่
บ่เพียงกันบ่
แม่นบ่มีไผเฮ็ดคือบ่าวบอสได้อีกแล้ว
เฮ็ดเกิดไปตามดินบ่
ดู
อันนี้ทางทีมงานเราก็
อาบ น้ำให้เพิ่นอยู่บ่
รู้สึกดีใจนำเนาะ
อาบ
แม่นรู้สึกดีใจนำ
เจ้ารู้สึกดีใจบ่พอแพทย์
ใครแน่แต่ลมมันเย็นเนาะ
โดย
อ๋อ
มีแต่ว่าระวังเวลารถแล่นผ่านขี้ฝุ่นหลายๆก็เจ้าก็เอาน้องลบน้ำ
แม่น
เพราะว่า คือว่าแล้วพี่น้องเฮือนเพิ่นติดทางถนนแดงเนาะ
แม่น
บ่ได้ลำบากบ่เอ้ยอันอยู่แบบบ่ได้ใช้ไฟฟ้านี่ก็ได้
โอ้ยลำบากละอ้ายเอ้ย
ร้อนบ่กลางคืน
ฮ้อน
บ่ได้ใช้พัดลมพัดรางเนาะอีต้นเด็กน้อยข้อยก็
ร้อนเนาะ
ไหวว่า
บางเทื่อก็ฮุบมานอนนี่ล่ะ
โอ้มานอนแถว
เทื่อก็ฮุบมานอนนี้
ป้องใหญ่ให้ลมขึ้นตามป้อง ระวังลูกลมป้องเด้อเนาะป้องใหญ่ก็ได้
แม่น
ก็สู้ต่อไปบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
โอ้เจ้าแช่เข้าไว้หนึ่งบ่น่ะ
แช่ละอ้าย
อ
ถ้วยหนึ่งหรือืสองน่ะ
ม
ถ้วยหนึ่งช่องถ้วยนี่แหละอ้าย
อืม
มื้อแลงคาดการณ์มีแนวกินแล้วบ่มื้อแลง
บ่ได้มีแล้วมีแต่ปิ้งไก่อ้ายชื่อมาให้นั่นแหละ
อ๋อถือว่าไว้อุ่นกิน
อืม
เจ้าละบ่มีเนาะ กินบ่ได้เจ้าเนาะปิ้งไก่น่ะ
มี แม่น กินบ่ได้ครับ
อ๋อ
โดยโดยโดย
มีแต่ว่ารอพังพ่อแซมเพิ่นสิฝากเงินมาให้ซื้อปลาอยู่บ่เนาะ
เพิ่นบอกบ่บ่
เพิ่นบอกไว้แล้ว
โอ
นะเพิ่
อ๋อ
้
นน่ะบ่เคยตัวจักเทื่อใดที่ผ่านมา
แม่นพอแซมเล่านี่แล้วเก่งนะเก่งเรื่องแบบว่า
บ่ บ่ตัวจักเทื่อหั้นนะ
แม่นเก่งเรื่องการว่าเป็นนักปราชญ์ได้เพิ่นเวลาเพิ่นบอกสอนทีมงานพวกเรา
เนาะ แม่น
โอ
เนาะ
เพิ่น้ก็แนะนำทางที่ดี
เพิ่นแนะนำในทางที่ดีบ่
โดยเพิ่นแบบว่าเฮาเฮ็ดหยังผิดพลาดอันใดบ่เหมาะสมเพิ่นก็บอกมาทุกครั้งเลยโดย
ตักเตือน โอ
แล้วก็ FC ทุกท่านก็สามารถตักเตือนทีมงานเฮาได้คือกันเวลาเฮ็ดผิดพลาด
้ โดย โดยก็ตักเตือนกันเข้ามาคนละหนึ่งคอมเมนต์
เลย
คนเฮา
ความคิดเห็นว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ
เนาะพ่อแพทย์คนเฮานี่ถ้าอัน
ก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคน
บ่ตักเตือนกันมันสิบ่จักได้เนาะคิดว่าตัวเองเฮ็ดถูกอยู่หั้นแม่นเหรอ
แม่น แม่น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 
ถ้าเฮ็ดอันใดมันบ่เหมาะสมก็ขอให้ตักเตือนกันแหน่เนาะ
โดยก็
โอ้ย
ชี้แนะชี้นำ
บ่อยากให้คอยแต่ติกันอย่างเดียวมันบ่คักปานใดเนาะ
แม่นมันก็
เพราะว่าเฮาก็บ่จัก
บ่คักปานใด
รอบทุกด้านแม่นแล้วว่าเนาะ
โดย
นอนหลับแล้วเรา
เล่าได้ล่ะ
ฟังเสียงฟัง
เนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
น้องชายล่ะพาเรามาเบิ่งงานแล้วเธอเราจะเป็นยูทูบเบอร์นำ
โอ
ถ้าเราบ่อยากเป็นลูกยูทูบเบอร์เราก็ไปกรีดยางคือเก่าเราเนาะ
้ โดย โอ
แม่น
้ตะกี้เราไปกรีดยางบ่
โดยเราก็บ่ได้อยู่ซื่อๆได้อย่างใดอย่างหนึ่งเราก็เป็นคน
โอ้
อืม
ขยันได้
คนขยันมากเลย
กรีดยางนี่คือกรีดรับจ้างบ่หรือว่าจั่งใด
โดยกรีดรับจ้างมาแพทย์เลย
อืม
ด้วยสถานะทางครอบครัวเฮาน่ะมันบ่มีสวนยางดอกพ่อแพทย์เอ้ย
โดย
ก็คือรู้จักกันแล้วเนาะ
บ่ให้บ่หยังบ่กลางค่ำกลางคืน
เออให้ทั้งมวลละอ้ายให้บ่หลาย
โอ้ ง่ายให้บ่ดู
ป้อนข้าวน้องเพิ่นนี่จักเวลาต่อมื้อ
แม่นให้บ่ดุ
ชามเวลาได้อ้าย
สามเวลาต่อมื้อ
เราให้แล้วก็เฮาป้อน
เช้าเที่ยงแลง
เลย
แม่น
สามเวลากินซ้ำผู้ใหญ่ อ๋อ
ป้อนหลายบ่
บ่ได้หลายแล้วอ้าย
มื้อละบ่วงสองบ่วง
บ่ฮอดได้ครึ่งถ้วยช้ำ
โอ
อ๋อ้ถึงช่วย
เฮาก็บ่ได้ป้อนหลายได้อ้าย
แม่นให้ป้อนหน่อยหนึ่งเพราะว่าเพิ่นอันนั้นหั้นนะ
ย้านเพิ่นกระเพาะ
ย้านมันพายบ่
อืดท้อง
น้อยเนาะ
ออกนั่น
แม่นก็พอน้อย
ถ้าอืดท้องนี่ต้องมีวิกมาทาฮู้บ่วิกทาขมอมเด็กน้อยทาท้องเด็กน้อย
มิกบ่
ฮู้จักอ้าย
ฮู้อยู่เนาะ
แม่นหนังเป็นวิก
ยาม่องเนาะ
อืม
แต่ว่ามันสิอ่อนกว่ายาม่อง กาลิงโทนหั่นนะ
ขาลิงโทน
การบูน
บ่มันคนละแบบ
แบบวัดนี่หูจักหมดเนาะ
โอ้จัก
อ้าวบ่ว่าก็เลี้ยงลูกมาสองคนละเด้
บ่หมด
โอ้ย
โพดแท
มีลูก
แสดง้ว่าบ่บอสมีลูกมีเมียแล้วดิ
โอ้ยยังบ่มีสามซื่อ
ไป
ว้าย
ๆหยอกกันไปเนาะ
แม่น
อ้ายเอาจังใดทีมงานเฮา
เอาก็สิได้มีแต่แจ้งอันน้องเพิ่นไว้ทำนี่เนาะ
แม่น
โดย
เอ้าเดี๋ยวสิให้บ่าวบอสเอาเงินให้น้องเพิ่นไว้ซื้อขนมกินก่อนมื้อนี้
โดย
โดย
เนาะ
พอได้อัน ให้เพิ่นไปซื้อขนมมาสู่ลูกเพิ่นเนาะ
โดย
เบิ่งหาเบิ่งก่อน บ่วัดก็บ่ค่อยมีเงินแล้วของมื้อนี่ไป มาหลายมื้อแล้ว
โดย
อ้ายหาเบิ่งกัน
ไปว่าเฮาเติมน้ำมันมื้อละแสนเด้
โดย
แม่น
มันไกลเฮ้ย ไปกลับไปก็50มาก็50แล้วกินแล้วอยู่อีกเนาะ
แม่น
เอา
เอาเบาลีให้ เติม10,000
มาเป็น40บ่ว่าให้30เลยบ่ว่า
โอ้
คนหล่อเด้
โหดจริงๆหล่อจริงๆนะ
บ่บอสหล่อแท้นี่เบิ่งๆเนี่ยคนหล่อกัน
อ่ะบ่เป็นหยังมันเลือกเกิดบ่ได้
เรื่องเล็กน้อยบ่
แม่น
โดย อ่ะถามแล้วจ้ะนะ
ใจเด้ออ้าย
โดยอ่ะ
หล่ออีหลีบ่บอสโ
ใจอ้ายโอลิ
โด
ดย
นำ
ย
ขอบใจคือกันเนาะ
อ่ะสบายดีเลย
โดย
จบ
สบาย
สวัสดี
คลิปในนี่แหละ
ดี
เด้อ
เนาะ
อ้าย
โดยโดยโดย
เอามีแต่ว่าทางเบาลีก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะแจ้ง
คือ
เอ้าโอเคพี่น้องเนาะก็คือ
อ้าว ข่อยร้องเพลงเฉย
ก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะก็คือสิได้ขอตัวอำลาพระจากแล้วพี่น้องเอ้ยกลับบ้านแล้วตอนนี้เนาะ
กลับบ้านบ่
แม่นมื้อเฮือนมื้อเช้าน่ะนะ
ค่ำเนาะ
แม่นเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำพอสมควรละเพื่อฮอดละ โอ้พี่น้อง
เอิ้นถ้าอัน บ่ว่างถ้ามีเวลาก็มาอีกเนาะ
แม่นก็คือมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็คือว่าแหละเนาะคือเว้าลีว่ามาแจ้งเพิ่นไว้ก่อนแบบว่ามาอย่าเพิ่นลื้อนะพี่น้องแบบว่าสังกะสีมายังบ่พอ
ฟังเบิ่งก่อน
ก็ประมาณ4แผ่นก็เป็นมื้ออื่นบางเทื่อก็จะได้ถ้าขึ้นมาก็
ย่านเพิ่นดื้อบ่
ดื้ออั
เอ้าขี้ดื้อจังได๋แม่นเด็กน้อย
น โอ้ยมีแต่เว้าหยอกดิฉันเว้าลิ
ภาษาบ่แพทย์มันต่างภาษาได้
บ่ได้
คันว่าลื้อนี่มันดื้อ
หรือ
แม่นบ่
โดย
อ๋อ
ย่านเพิ่
อ่า
โดยอ่ะจบคลิปเลยพ่อแพทย์
นดื้อกว่า
เอาเลยโอเคพี่น้องบ่ลายใจห้างพี่น้องเนาะจบคลิปก่อนจังมา
ยายังห่างแท้น่ะ
คุยกับเบาลิสองคนนี่นะพี่น้อง <laughs> โดยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี